สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักบอนสีนะคะ วันนี้นะคะจะพามารับชมความสวยงามค่ะ แล้วก็พามารู้จักบอนสีค่ะ ที่มีชื่อว่ากบในเครื่องปั่นนะคะ นี่นะคะบอนสี กบในเครื่องปั่นนะคะ ก็จะมีลักษณะนะคะ เป็นบอนใบไทยนะคะ รูปหัวใจ ปลายใบแหลมนะคะเพื่อนๆนะคะ จะมีหูที่สูงเห็นไหมคะ จะมีหูที่สูง รอยหยักระหว่างหูยังหยักไม่ถึงสะดือนะคะ สะดือของเขานะคะจะเป็นจุดสีแดงนะคะ แล้วก็จะมีพื้นใบที่เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นบอน ด่างนะคะ กัดด่างเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีเขียวอ่อนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับบอนสีกบในเครื่องปั่นนะคะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ น้อง ได้แตกใบมาใหม่นะคะ หลังจากที่ ทิ้งใบแล้วพักหัวนะคะ ก็แตกออกมานะคะ เป็นฟอร์มที่สวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นะคะ การเล่นสีการกัดสีของเขานะคะ สวยมากๆนะคะ ลักษณะสีของลำต้นนะคะก็จะออกลักษณะสีแบบก้านบัวนะคะ กบในเครื่องปั่นนี้นะคะ จะเป็นบอนทรง พุ่มสูงนะคะ มีก้านที่สูงยาวมากเลยนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะสำหรับบอนสีกบในเครื่องปั่นนะคะ พามาดูรอบๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เด่นมากเลยนะคะ จะเป็นสีเขียวเหนียวซับนะคะ จะมีสะดือที่เป็นสีแดงทุกใบเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ลักษณะเด่นก็คือสะดือที่เป็นสีแดงนะคะ สวยงามมากค่ะสำหรับบอนสีกบในเครื่องปั่นนะคะ เป็นบอนมีชื่อนะคะ เป็นบอนไทยโบราณค่ะ นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็พามารู้จักบอนสีที่มีชื่อว่ากบในเครื่องปั่นนะคะ ขอบคุณที่ยังรับชมนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ยังติดตามนะคะ ก่อนจากลากันไปค่ะ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามช่องป้าแต้story นะคะ เพื่อให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ